รีวิวกล้องสำหรับบล็อกเกอร์มือใหม่ค่ะทุกคนนี่ค่ะ วันนี้ไปได้เจ้า ดี เจ ไอ Pocket Money ทรี มา ซื้อมาพร้อมอุปกรณ์ นี่นะคะ อ่ะ ไว้อันนี้เป็นหน้าบุ๊ก กับกล้องไปให้ดูฝั่งโน้น อ่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือบุ๊กซื้อมาวันนี้เลย จริงๆแล้วของเขาก็คือจะมีเท่านี้นะทุกคน รุ่นของเขาจะเป็นเท่านี้นะคะ อ่ะ ส่วนตัวหรืออุปกรณ์เสริมเพิ่มมาก็จะมีไมค์ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราได้อุปกรณ์อะไรกันบ้าง อันนี้จะเป็นเจ้าตัว Pocket Money ทรี นะคะ ที่เราจะเอามาใช้สามารถบิดตึ้งแบบนี้ แนวตั้งแนวนอนได้หมดเลยค่ะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะมาลองใช้กันนะคะว่ามันดีหรือไม่ดี แต่วันนี้เราจะมาแกะอุปกรณ์ให้ทุกคนดูก่อนว่าซื้อมาทั้งเซตเนี่ยได้อะไรบ้างนะคะ วิธีใช้อะคือง่ายมาก อันเนี้ยบุ๊กบอกวิธีเบื้องต้นกันนะทุกคน ก็คือตั้ง center กดตรงนี้สองที ตึงๆ เขาก็จะตั้ง center ให้ ถ้ากดสามครั้งเขาก็จะกลับกล้องมาหาเรา หนึ่ง สอง สาม อ่า จะเป็นวันนี้ อันนี้คือหน้าดิฉันนะคะทุกคน แล้วก็ อ่ะอ่ะ เรากลับไปฝั่งนู้น การใช้งานก็คือปรับค่าต่างๆ สไลด์ที่หน้าจอได้เลย หรือเราจะเชื่อมต่อกับมือถือก็ได้ เราจะเชื่อมต่อกับมือถือแล้วก็ค่อยแบบว่าใช้งานก็ได้นะคะ อันนี้คือเป็นวิดีโอที่เพิ่งถ่ายไป เมื่อกี้นี้ <laughs> เขินจังทุกคน อ่ะ เป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็อุปกรณ์เสริมมา เรามาแกะอุปกรณ์เสริมกัน เดี๋ยวก่อน อ่า นะคะ ทีนี้ อ่ะ สิ่งที่ได้อุปกรณ์เสริมก็จะมีขาตั้งแบบนี้ แล้วก็มีเป็น power bank อันนี้เป็น power bank คือบุ๊กชาร์จอยู่นะทุกคน เป็น power bank นะคะ ก็เผื่อไปข้างนอกเนาะ มีกระเป๋า อืม มีกระเป๋ามาให้แบบนี้นะจ๊ะ ข้างในมีอะไรบ้าง คืออันนี้ก็แกะมาแล้วประมาณหนึ่งนะคะ สายชาร์จก็คือจะใช้ Type C นะคะ ทั่วไปเลย มีไมค์ที่บุ๊กกำลังใช้อยู่ตอนนี้ทุกคน อ่ะ ให้ดู อันนี้ก็คือไมค์ที่มาด้วยกันนะคะ ตัวนี้บุ๊กซื้อมาเป็นเซต ก็จะมีไมค์นะ แล้วก็ จริงๆอุปกรณ์ก็คือจะประมาณนี้ที่เหลือก็จะเป็นแผ่นแม่เหล็กเป็นคู่มือสติกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือเนาะ มีคู่มือข้างในให้เรียบร้อย จริงๆอุปกรณ์หลักๆก็คือจะเป็นพวกนี้แหละทุกคน ขาตั้งที่เสริมมาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ตัวจับ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเราจับที่ตัวเครื่องเลยอ่ะ มันจะทำให้เครื่องร้อนเวลาที่เราแบบถ่ายวิดีโอนานๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะแนะนำให้จับตรงนี้ หรือไม่ก็เป็นขาตั้งที่เสริมขึ้นมา แล้วก็บุ๊กอะรู้สึกว่ามันจับค่อนข้างจะถนัดมือ แล้วก็ใช้ค่อนข้างจะง่ายเลย แล้วก็ใครอยากจะให้รีวิวกล้องตัวนี้นะคะ ก็คอมเมนต์เอาไว้นะ แล้วเดี๋ยวจะมารีวิว อันนี้ก็คือเป็นของขวัญชิ้นแรกของปีนี้ให้ตัวเองค่ะ